Hi, Wormie.
Hi Wormie, it's nice to see you guys again. Today, I have a very interesting story to tell you. It's about one famous person. I want you to tag along with me and go on an adventure together. But before that, let's learn the letter of the day. Letter of the day in Thai we say พยัญชนะของวันนี้ วันนี้เรามารู้จักพยัญชนะของวันนี้กัน ใครรู้บ้างว่าคนนี้คือใคร ถูกต้องนะคะ คนนี้ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี ซานตาคลอส ซานตาคลอส เสียงพยัญชนะตัวแรก เสียง เสียง ซอ ออกเสียงซอ ซึ่งก็คือ ซอโซ่นั่นเองค่ะ ซานต้า เสียงซอ ใครรู้บ้างว่าซานตาคลอสอาศัยอยู่ที่ไหน คุณซานต้าอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือค่ะอุ้ยหนาวมากเลย เราไปเยี่ยมคุณซานต้าที่หมู่บ้านคุณซานต้าที่ขั้วโลกเหนือกันค่ะ หมู่บ้านของซานต้าที่ขั้วโลกเหนือ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังยุ่งมากเลยค่ะ เริ่มจากบ้านของคุณซานต้า แล้วก็มีโรงเก็บรถลาก มีคอกกวางเรนเดียร์ มีร้านทำขนมของคุณซานต้าแล้วก็เหล่าเอลฟ์ มีโรงงานทำของเล่นค่ะ เรามาดูโรงงานทำของเล่นกันข้างใน ใครได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ โอ้ยเสียงดังไปหมดเลย เหล่าเอลฟ์กำลังยุ่งกันอยู่ในโรงงานใหญ่เลยค่ะ แต่ละคนก็ช่วยกันทำของเล่นกันใหญ่เลย เพื่อจะแจกให้กับเด็กๆทั่วโลก เราไปช่วยเหล่าเอลฟ์ทำของเล่นกันนะคะ
เด็กๆ คะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โรงงานทำของขวัญกันนะคะ เหล่าเอลฟ์เขากำลังช่วยกันทำของขวัญอย่างขมักเขม้นเลยค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เรามาช่วยเขาผลิตของขวัญให้เด็กๆกันดีกว่านะคะ วันนี้นะ เราจะมาช่วยกันทำ Rudolph Reindeer เรามาช่วยกันทำกวางเรนเดียร์ค่ะ เริ่มจากเราต้องหากระป๋องน้ำหรือขวดช็อกโกแลตก็ได้นะคะ เอามาทำเป็นแกนเพื่อที่จะทำกวางเรนเดียร์กัน หลังจากนั้นเราก็ต้องมีลวดกำมะหยี่เพื่อที่จะใช้ในการทำเขา มีจมูกเรนเดียร์ มีตา และก็มีกระดิ่ง มีเชือกนะคะ เราลองมาทำกันนะคะ เริ่มจากกระป๋องนะ หลังจากนั้นเราก็นำลวดกำมะหยี่มาพันที่ขอบของกระป๋องนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยลวดกำมะหยี่เขาสามารถจะบิดได้ด้วยนะ บิดแบบนี้นะคะ เมื่อเราบิดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่กับที่ หลังจากนั้นเด็กๆก็สามารถเล่นกับลวดกำมะหยี่พันเขาให้เขากลายเป็นเขาของเรนเดียร์ได้แบบนี้ค่ะ เราได้เขาของกวางหนึ่งข้างแล้วนะ เรามาทำข้างที่สองกันนะคะ พัน พันเขากวางเรนเดียร์ บิด บิดลวดกำมะหยี่ หลังจากนั้น เราก็ตกแต่งเขาของกวางเรนเดียร์ค่ะ เราสามารถใช้มือของเรานะคะ ในการบิดและดัดให้กับเขาของกวางเรนเดียร์ นี่ค่ะ เราได้เขาของเรนเดียร์ทั้งสองข้างแล้วนะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็ต้องทากาว แล้วก็ติดดวงตาของเรนเดียร์ นี่ตาข้างขวา ทากาวอีกข้างหนึ่งนะ แล้วก็ติดดวงตาข้างซ้าย กวางเรนเดียร์มีเขา แล้วก็มีดวงตาทั้งสองข้างแล้วนะคะ นี่ ต่อไปเราต้องมาติดจมูกสีแดงของกวางเรนเดียร์นะคะ ที่เขามีจมูกสีแดงเนี่ย เขาเป็นกวางที่ชื่อว่ารูดอฟค่ะ กวางรูดอฟเนี่ยเขาจะมีความพิเศษของเขาคือเขาจะมีจมูกสีแดง กิ้ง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  หลังจากนั้นเราจะมาสอดกระดิ่งนะคะ เราจะมาทำกระดิ่งผูกที่กับคอให้กับเรนเดียร์กันค่ะ เราสอดเชือกเข้าไปในกระดิ่งเพื่อที่จะทำที่พันคอให้กับเรนเดียร์นะคะ หลังจากนั้น นี่ค่ะ เรามีการ์ดไปฝากกับซานต้าด้วยนะ เพื่อที่จะให้เรนเดียร์เนี่ยส่งการ์ดไปให้กับซานต้านะคะ ผูกที่คอของเรนเดียร์กันเลยทุกคน นี่เลยได้แล้ว นี่ ถ้าเราทำกวางเรนเดียร์หลายๆตัวเนี่ย เราก็จะได้ของขวัญไปฝากคุณปู่คุณย่า คุณป้าคุณอา และก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เราลองมาทำกันดูนะคะ ไปช่วยเอลฟ์กันค่ะ
หลังจากช่วยคุณเอลทำของเล่นเสร็จแล้ว เราก็เข้ามาดูในร้านขนมของคุณซานต้ากันค่ะ เหล่าพ่อครัวแม่ครัวเอลตัวน้อยๆกำลังช่วยกันทำขนมใหญ่เลย มีทั้งขนมปังขิง เค้ก คุกกี้ บ้านขนมปังขิง แยมโร แล้วก็คัพเค้กค่ะ เราไปช่วยเขาทำขนมกันดีกว่า
ทุกๆคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ครัวของซานต้ากันแล้วนะคะ พ่อครัวเอลฟ์กับแม่ครัวเอลฟ์กำลังวุ่นวายกับการทำขนมกันมากเลยค่ะ เรามาช่วยเขาตกแต่งขนมปังผิงกันนะคะ เริ่มจากนี่ค่ะ เรามีคุกกี้ขนมปังผิงแล้วนะคะ เริ่มจากเรามาตกแต่งหน้าตาให้กับเขากันนะคะ นี่ ไหนใส่ตาสิ ตามีทั้งหมดสองตา ฟุ๊บ นี่ตาสองตานะคะ ใส่จมูกหน่อยนะ ใส่จมูก นี่ค่ะ แล้วก็เติมปากให้กับเขากันนะคะ ใส่เติมปากตรงนี้ค่ะ ปาก ชึบ ขนมปังผิงของเรามีตา จมูก แล้วก็ปากแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้เขาตกแต่งด้วยอะไร เป็นโบสีเขียว แต่เขายังขาดอะไรรู้ไหม เรามาช่วยเขาใส่กระดุมกันค่ะ กระดุมเม็ดที่หนึ่ง กระดุมเม็ดที่สอง กระดุมเม็ดที่สาม อืม มีกระดุมแล้ว ใส่รองเท้าหรือยัง เติมรองเท้าหน่อยนะ ผูกโบให้รองเท้าหน่อยนะคะ ผูกโบ นี่ ผูกโบให้รองเท้ากันดีกว่า ผูกโบละ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังผิงของเรา เราไปช่วยกันแต่งเติมกันนะคะ
เย้ ตอนนี้เราก็แต่งตัวให้ขนมปังขิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทวนคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้กันดีกว่า คำแรกนะคะ ตา ตา
Eyes.
น้องๆก็มีตานะคะ ไหนชี้ซี่ตรงไหนเอ่ย ต่อมานะคะ จมูก จมูก
Nose.
แล้วจมูกอันไหนนะ จิ้มถูกไหมคำต่อมานะคะ ปาก ปาก
Mouth.
คำนี้พูดแล้วต้องยิ้มสวยๆเลยนะ ตอนนี้หน้าตาขนมปังขิงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาแต่งตัวให้ขนมปังขิงกันนะ อืม ทำยังไงดีนะให้เท่ๆ อันแรกเราต้องใส่อะไรคะ โบ โบ
Bow.
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะติดกระดุมนะคะ ให้ขนมปังขิงค่ะ กระดุม กระดุม
Buttons.
สุดท้ายแล้วนะ เราก็จะใส่รองเท้า รองเท้า
Shoes.
เย้ ตอนนี้คุณขนมปังขิงก็พร้อมที่จะออกไปเดินลุยหิมะแล้วก็ไปหาเด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทวนคำศัพท์แล้วก็ฝึกพูดบ่อยๆด้วยนะ
หลังจากที่เราทำขนมเสร็จแล้ว เราไปเยี่ยมคอกกวางเรนเดียร์กันดีกว่า เด็กๆรู้ไหม เรนเดียร์แต่ละตัวมีชื่อด้วยนะคะ แต่ละตัวมีชื่อว่า Dasher Comet Vixen Cupid Donner Blitzen แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ดังที่สุดที่ทุกคนรู้จักค่ะ Rudolph เพราะว่า Rudolph มีจมูกสีแดง เราช่วยกันเอาเรนเดียร์มาเทียมกับรถลาก แล้วเหล่าเอลฟ์ก็ช่วยกันขนของขวัญต่างๆ เอามาวางที่รถลากค่ะ เพื่อจะพร้อมไปแจกแล้ว ในคืนก่อนวันคริสต์มาสซานต้าแล้วก็เหล่าเอลฟ์ไปที่บ้านของเด็กๆ แล้วก็ปีนลงมาจากปล่องไฟ เพื่อจะลำเลียงของเล่นเอามาวางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสที่เด็กๆได้ตกแต่งกันไว้แล้วค่ะ ตื่นมาตอนเช้าเด็กๆจะได้เจอกับของขวัญที่ตัวเองตั้งใจอยากจะได้ไว้ เดี๋ยวเราไปดูว่าเด็กๆช่วยกันแต่งต้นคริสต์มาสยังไงกันนะคะ
เด็กๆ คะ เคยเห็นอันนี้กันไหม นี่ค่ะ จะเห็นได้ทั่วไปเลยนะคะ ในการตกแต่งต้นคริสต์มาสช่วงนี้ เราเรียกเขาว่า candy cane ค่ะ candy cane เนี่ยเขาเป็นลูกกวาด สีปกติที่เราเห็นทั่วไปเนี่ย ก็จะเป็นสีแดงกับขาวสลับกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาทำกันดูนะคะว่าถ้าทำสีแดงกับขาวเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง วัสดุง่ายมากเลยค่ะ เรามีแค่ลวดกำมะหยี่ แล้วก็มีลูกปัดค่ะ ลูกปัดสีแดง แล้วก็ลูกปัดสีขาว เราจะมาร้อยลูกปัดลงในลวดกำมะหยี่กันนะคะ เริ่มเลยนะ เราสลับสีค่ะ แดงก่อน และก็ขาว ทำไปเรื่อยๆนะคะ แดงกับขาวสลับกันไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จ
นี่
เสร็จแล้ว
ตอนนี้เราร้อยลูกปัดลงในลวดกำมะหยี่ได้ปริมาณหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ลวดกำมะหยี่เนี่ยเขาสามารถจะบิด เพื่อที่จะให้ ล็อกให้กับลูกปัดของเราให้ไม่เลื่อนไป ให้ไม่เลื่อนหลุดไปนะคะ เราทำลักษณะนี้ทั้งสองข้าง ลวดกำมะหยี่เขาสามารถดัดได้แบบนี้ด้วยนะ พอหลังจากที่เด็กๆดัดแล้วเนี่ย ก็จะได้รูปทรงของ candy cane ออกมาแบบนี้ค่ะ เหลือสุดท้ายคือเราก็ต้องตัดปลายเขาออกนะคะ ตัด นี่ ตัดเสร็จแล้วเราก็บิดลวดกำมะหยี่ ได้ candy cane แล้วค่ะ เอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราได้ candy cane สีปกติแล้วนะ เด็กๆอาจจะเล่นเป็นใส่ลูกปัดเป็นสีรุ้งก็ได้นะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ สีอะไรบ้างจำได้ไหม ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง นี่เป็น candy cane สีรุ้งค่ะ ไว้เด็กๆลองไปร้อยลูกปัดเล่นกันดูนะคะ สำหรับคริสต์มาสนี้ค่ะ
เราได้รับของขวัญจากซานต้าแล้วเราก็เลยจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะเรามีของตกแต่งต้นคริสต์มาสมากมายเลย
ค่ะ
เรามาดูกันซิว่าเรามีอะไรบ้างวันนี้ เด็กๆมา
Let's go.
ไหนไหนว่าแต่งเห็ดให้หม่าม้าดูหน่อยได้ไหมคะ ไหนเอาเห็ดวางตรงไหนเห็ดวางตรงนี
อ่ะมานั่งตรงนี้นี่ candy cane อ่ะ เอาไปไปยืนไป้ยืนโชว์อันนี้เรียกว่า
Candy cane.
ใช
อืมอ่ะไปห้อย่ห้อยห้อยตรงนี้เลยค่ะ
Eight,
Can we
eight for
acorn Can we decorate the acorn ตกแต่งต้นคริสต์มาสหน่อยค่ะซานต้าเนี่ย
อันนี้เป็นเหล่าภูต ก็คือ angel ก็คือภูต เป็นภูตเล็กๆนะคะ ภูตคริสต์มาส
อื
โอเคอ่ะแต่ง
ม
No, this one.
แล้ว Little Santa หนูมีอะไรอยู่ในมือคะ
Candy cane.
อ๋อ มีสีอะไรบ้างคะ
สีแดง
สีขาว
กับสีขาว
ขาว
สีเขียว
สีเขียว
ใช่ ตกแต่งเลย ตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วเด็กๆ เนี่ย
โชว์ได้ดิ บอล อันนี้ก็คือลูกบอล
บอ
ลูกบอลตกแต่งนะคะ ไป
ลูกบอลตกแต่ง Candy cane.
อันนี้ก็ อ่ะเบนเบนถือหน่อย
อ่านี่มีอะไร อันนี้เป็นอะไรคะ ดาว
I have more mushroom.
ดาว ดาวสี ดาวสีแดง แต่ดาวเนี่ยเดี๋ยวต้องให้
I have more mushroom.
ต้องให้มาม่า be up on top of it.
One, two,
One, two, three.
โอเค คริสต์มาสเริ่มต้นแล้วค่ะ
Yay!
ในคืนวันคริสต์มาส หลังจากที่ทุกคนได้ส่งของขวัญเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเวลาของการเฉลิมฉลองค่ะ ทุกคนก็มาเล่นดนตรี ร้องเพลง เต้นรำกันหน้าต้นคริสต์มาสนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
Up on the housetop, reindeer paws. Out comes good old Santa Claus.
Down to the chimney
With lots of toys, all for the little one Christmas joy. Ho, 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 who would it go? Ho, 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 who would it go? Up on the housetop, click, click, click. Down to the chimney with good Saint Nick. Ho, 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 who would it go? Ho, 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 who would it go? Up on the housetop, click, click, click. Down to the chimney with good Saint Nick.
Merry Christmas!
ดูคลิปจบแล้ววันนี้เราจะมาทวนคำศัพท์เกี่ยวกับของตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ ของตกแต่งต้นคริสต์มาสสามารถมีรูปทรงแล้วก็หน้าตาที่หลากหลาย เพื่อนๆมาช่วยกันเติมแต่งต้นคริสต์มาสของเราให้เต็มกันนะคะ คำแรกนะคะ ของตกแต่ง ของตกแต่ง
Ornaments.
อย่างแรกใส่อะไรดีนะ ขนมปังขิง ขนมปังขิง
Gingerbread.
ต่อมา ใส่ ลูกบอล ลูกบอล
Bull.
เพื่อเพิ่มความเป็นคริสต์มาส เราต้องใส่ ซานตาคลอส ซานตาคลอส
Santa Claus.
เย้ ตอนนี้ต้นไม้ของเราก็เริ่มเต็มขึ้นแล้วนะ ต่อมาใส่อะไรดีนะ ลูกกวาด ลูกกวาด
Candy cane.
ต่อด้วยนี่เลย กวางเรนเดียร์ กวางเรนเดียร์
Reindeer.
แล้วสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ดาว ดาว
Star.
เย้ ตอนนี้เราก็ช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาสจนเต็มแล้วนะ เพื่อนๆอย่าลืมทวนคำศัพท์นะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับของตกแต่งต้นคริสต์มาสนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มีความสุขกับวันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas ค่ะ
ช่วย subscribe ช่องนี้หน่อยค่ะ If you like this video, please like and subscribe down below here. Bye. สวัสดีค่ะทุกคน